สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญทองแดงรอห้าเศียรตรง อัฐเสี้ยวโสรส เป็นเศียรตรงทุกเหรียญนะครับ เหรียญทองแดงรอห้าเศียรตรง อัฐเสี้ยวโสรส เป็นเศียรตรงทุกเหรียญจำนวนเจ็ดเหรียญตกเหรียญละ แปดสิบสี่จุดสองแปด บาท ตีไปเลยว่า แปดสิบห้า บาทละกัน อายุร้อยกว่าปี ขายเหมา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท กดเครื่องคิดเลขหารให้ละ ส่งธรรมดา สามสิบ ส่งไวๆก็ ห้าสิบ บาท นี่คือสภาพเหรียญที่ผ่านใช้นะครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ กดหยุดเลยครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับ อย่างที่บอกครับ แคปภาพแล้วเอาไปขยายดูรายละเอียดของเหรียญเองนะครับ อ่า เพื่อนๆเอาไปขยายดูรายละเอียดของเหรียญเองแบบนี้ได้เลยในมือถือนะครับ โอเค ครบสามวิแล้วผมจะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ อันนี้เลื่อนให้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อน อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อน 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 โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้แล้ว ไปกดที่ช่อง YouTube ได้เลย จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆ บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ